สวัสดีครับผมโน๊ต BP อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds วันนี้เราจะมาสรุปสั้นๆ ง่ายๆกับ NPC ช่วยทำสวน ซึ่งณขณะที่ผมอัดคลิปเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวที่สามารถเรียกมาช่วยทำฟาร์มได้ นั่นก็คือจูเลีย จูเลียจะทำข้าวโพดทั้งเก็บแล้วก็ปลูก ทีเชลจะเป็นคนรดน้ำทั้งหมดทั้งข้าวโพดและมะเขือเทศ ชิงชิงจะเป็นคนเก็บแอปเปิลอย่างเดียว แอปเปิลไม่ต้องรดน้ำ ทัมเบิลจะเป็นคนปลูกแล้วก็เก็บมะเขือเทศ วิธีจ้างมาก็คือไปที่ 3 ขีดมุมขวาบน แล้วก็ไปที่บันทึก แล้วไปที่ความเป็นมิตร แล้วไปที่เหล่าเพื่อนนักทำฟาร์ม เมนูแรกสุดที่เป็นรูปต้นไม้ 2 ใบ ในอนาคตมันน่าจะมีมาเพิ่มอีก ทำให้ทุกตัวเนี่ยมีหัวใจที่เลเวล 5 ก็คือเต็ม max ลองกดที่จูเลียดู เราจะมอบของขวัญเพื่อเพิ่มเลเวลหัวใจ ของขวัญที่จูเลียชอบก็คือข้าวโพดชุ่มฉ่ำ อาหารพวกนี้สามารถทำได้ในเตาในสวนของเรา เดี๋ยวจะพาไปดู ทีเชลชอบพายแอปเปิลกลีบดอกไม้ ทัมเบิลชอบฟริตตาตามะเขือเทศ จะเห็นว่ามันมี 2 อย่างใช่ไหม มันเป็นเมนูเดียวกัน แต่อันเมนูซ้ายเนี่ยจะเป็นสีทอง เป็นสูตรพิเศษ มันจะเพิ่มค่าหัวใจเนี่ยเยอะขึ้นมากกว่าอาหารปกตินิดหน่อย แล้วก็ชิงชิงเนี่ยจะชอบผักรวมย่าง ถ้าเต็มเลเวล 5 คลิกดูที่รางวัลตรงนี้ เต็มเลเวล 5 คู่หูที่แบ่งจิตวิญญาณกัน กดรับรางวัลมาจะได้เป็นแบบนี้มันจะอยู่ในกระเป๋า แล้วก็กดใช้งาน เข้ามาในสวน แล้วก็กดวาง กดวางเหมือนไอเทมทั่วไปเลย จะอยู่ในหมวดที่เป็นรูปคนตรงนี้ นี้ผมวางไปแล้วมันก็จะเป็นสีจางๆ ไปดูอาหารที่ NPC 4 คนนี้ชอบ พอดีผมตั้งเตาไว้ตรงนี้ เตาตัวเนี้ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วว่าได้มาจากไหน ก็คือทำ quest ชื่อเสียงของผู้เฒ่าต้นไม้ ต้นไม้ผู้เฒ่าอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ คลิกที่รูปตัวไอมุมขวาบนไปดูได้ว่าเตาตัวเนี้ยได้มายังไง หลายคนอาจจะเริ่มเล่นใหม่ยังหาไม่เจออะไรเงี้ย กดใช้งานอาหารให้ NPC ทำสวนจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยทั้ง 4 อัน 1 2 3 นี่คืออาหารส่วนตัว เราสามารถกดกินได้ไง อาหารกลุ่มพายแอปเปิลเนี่ยใครชอบนะเมื่อกี้ลืมทีเชลปะใครสักคนหนึ่งนี่แหละดูสูตรใช้อะไรทำพายแอปเปิลใช้กลีบดอกไม้โมเอล กลีบดอกไม้โมเอลหาจากไหนกดแหล่งที่มาแล้วก็กดย้าย จะอยู่ที่ป่าโมเอล มันจะเป็นดอกสักอย่างหนึ่ง แต่อาจจะต้องแย่งกันเก็บหน่อยนะ เพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ไงแอปเปิลเราก็มีอยู่แล้ว ธัญพืชเราก็น่าจะมีพอมีอยู่บ้างแล้ว การทำอาหาร1เมนูจะใช้เหรียญแต้มต้นอ่อนเนี่ย3เหรียญต่อ1ครั้ง ถ้าใครทำฟาร์มบ่อยๆก็น่าจะมีเยอะอยู่ไอเหรียญตัวเนี้ย ไปดูที่ฟิตตาตามะเขือเทศใช้อะไร มันจะใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วก็คือมะเขือเทศกับไข่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือตัวนี้สมุนไพรเซเรเน่กดแหล่งที่มามันก็จะย้ายไปเก็บได้ มันจะเป็นต้นพืชติดดินก็แย่งกันเก็บเหมือนกัน อะไรที่มาใหม่อ่ะจะต้องแย่งกันเก็บแพนเค้กข้าวโพดชุ่มฉ่ำดูสูตรก็คือไอตัวนี้เนื้อพลับแหล่งที่มาเนี่ยจะอยู่ฮาร์ตแลนด์ฝั่งใต้ ถ้าจะไม่ผิดต้องไปเตะมันตัวสีเทาๆลองเดินดู มันจะเป็นตัวเดินไปเดินมาหูยาวๆ เตะไปเรื่อยๆ เตะตัวเดิมเรื่อยๆก็ได้ เตะให้มันติดกำแพง เตะให้มันจนมุมอ่ะ แล้วเราก็แค่กดเตะอย่างเดียว ก็ใช้ข้าวโพดแล้วก็ผัก ต่อมาเมนูสุดท้ายผักรวมย่าง อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าใช้แอปเปิลมะเขือเทศแล้วก็ข้าวโพด น่าจะมีกันทุกคน เพราะว่ามันมีมานานแล้วไอ้3อย่างเนี่ย ก็ประมาณนี้ ถ้าเริ่มแรกๆเนี่ยถ้าเราทำเป็นครั้งแรกอะความชำนาญตรงเนี้ยหลอดตรงเนี้ยมันยังไม่เต็มมันจะต้องให้กดให้ perfect มันถึงจะทำอาหารสำเร็จถ้ากดไม่ติดทำอาหารไม่ติดมันก็ค่าความชำนาญเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดจนเต็มพอเต็มปุ๊บแล้วเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะ craft กี่อันก็ได้แบบนี้อันนี้ต้องระวังให้ดีหน่อยอาจจะเผลอไปกด craft 200 อันนี้ก็ยุ่งนะถ้าเหรียญเราพออย่างเงี้ยแต่ถ้าเหรียญไม่พอมันก็ craft ไม่ได้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ทุกเมนูมันจะมีอัตราการสำเร็จครั้งใหญ่ 10% อัตราสำเร็จครั้งใหญ่ก็คือเปอร์เซ็นต์จะติดอาหารที่เป็นสูตรพิเศษก็คืออาหารสีทองสีมันจะออกทองๆหน่อยที่ผมพูดมาเมื่อกี้แต่มันจะมี skill อยู่ episode เนี่ยมันจะมี skill อยู่ที่เพิ่มความสำเร็จที่เปอร์เซ็นต์ติดอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 60% ให้ไปดูที่ episode เมนูซ้ายตรงนี้แล้วก็ไปที่ skill สมบัติโบราณมันจะเป็น skill แรกตัวนี้เพิ่มอัตราการสำเร็จครั้งใหญ่ 10% ใช่ไหมพอคลิกเข้าไปดูเนี่ยมันจะตันที่เลเวล3เลเวล3จะมีโอกาส 60% ที่จะติดอาหารสูตรพิเศษอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะเพิ่มได้ skill เราน่าจะถึงละน่าจะ up ได้ถ้าใครยังไม่รีบก็ยังไม่ต้องทำอาหารไว้เยอะๆนะอย่าเพิ่งทำอาหารไว้เยอะเกินไปทำพอแค่ให้จ้าง NPC มาก็พอแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่า NPC แต่ละตัวเนี่ยเราจะ craft เท่าไหร่ถึงจะเต็มเลเวล5ใช่ไหมเท่าที่ผมลองมาเนี่ยประมาณ15ชิ้นต่อ1คนอย่างจูเลียชอบแพนเค้กข้าวโพดชุ่มฉ่ำนี่ใช่ไหมผมทำไป15ชิ้นแล้วมันติดสีทองมา1ชิ้นก็ได้เลเวล5พอดีแต่บางตัวผมก็ใช้ไปประมาณ16ชิ้นนะตัวไหนไม่รู้มีตัวหนึ่งน่าจะมีตัวหนึ่งที่ใช้16ชิ้นประมาณเนี้ยอย่างต่ำอ่ะ15ชิ้นถ้าใครเริ่มทำอาหารหลังจากที่ได้ skill ไอเปอร์เซ็นต์ติด 60% ที่พูดไปเมื่อกี้ก็อาจจะใช้น้อยลงก็ได้เพราะว่าอาหารสีทองอ่ะมันจะเพิ่มค่าหัวใจอ่ะได้มากกว่าปกติต่อมาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงาน4คนเนี่ยจะทำงานเมื่อไหร่พอมาวางในสวนแล้วเนี่ยมันจะสามารถกดคุยได้กดคุยปุ๊บเราจะใช้เหรียญตัวเนี้ยในการจ้างงานมันจะขึ้นบอกว่าจำนวนจัดการได้รับ36มันคืออะไรมันคือตรงนี้มันคือรูปเคียวถ้าข้าวโพดโตอ่ะแล้วตรงนี้เป็น0นะจูเลียจะไม่ทำงานเราต้องจ้างก่อนกดจ้างไป1เหรียญปุ๊บมันจะขึ้นเป็น36เราสามารถกดจ้างล่วงหน้าได้ถ้าเหรียญเรามีเยอะถ้าผมให้ไปอีก1เหรียญมันจะเป็น72แต่ผมยังไม่รู้นะว่า1แปลงเนี่ยมันจะใช้ไปกี่จำนวนมันใช้ไปกี่เคียวจำนวนที่ดูแลได้เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูนะนี่เดี๋ยวใช้ Garden Care อ่ะจูเลียก็ไปทำงานละตะกี้มี72นะทัมเบิลก็ยังมีเหรียญเหลืออยู่ผมจ้างไปล่วงหน้าละก็กดเก็บมะเขือเทศไป กดคุยดู72 71 1แปลง1เหรียญเหรอจูเลียเก็บอีกแปลงหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกดดูว่า จำนวนมันลดไปเท่าไหร่1แปลงลดไป1เหรียญแล้วถ้าปลูกจำนวนจะลดไหมเดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งนะบางทีจูเลียเนี่ยมันจะเก็บไปสักระยะหนึ่งแล้วมันค่อยปลูกทีหลังไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่ปลูกจริงๆก็เก็บแอปเปิลไปทัมเบิลก็เก็บมะเขือเทศไปปลูกละทัมเบิลเนี่ยมันอาจจะไม่มีแอนิเมชันเท่าไหร่เพราะว่าแขนมันสั้นตัวมันสั้นจูเลียนี่มันเป็นคนปกติมันก็มีการทำสวนปกติปลูกไป2แปลงละกดดูสิเฮ้ยเหลือ66นะทำไมมันหายไปเยอะมากเลยเดี๋ยวดูถ้าปลูกอีกแปลงหนึ่งจะลดไปกี่เหรียญทีเชลก็มารดน้ำละเฮ้ยเจ๊แกปลูกไป1แปลงแล้วตะกี้มี66ลดไป 63 จูเลียเนี่ยจำนวนครั้งก็คือเก็บใช้ 1 ครั้ง ปลูกใช้ 3 ครั้ง รวมเป็น 4 ครั้งต่อ 1 แปลงประมาณนี้ไอทีเชลนี่น่าจะแปลงละครั้งปะทัมเบิลก็น่าจะเหมือนกัน จริงๆไม่ต้องมาคำนวณแบบผมก็ได้นะ กดจ้างไปเรื่อยๆเถอะ ถ้าเหรียญเรามีเยอะผมจ้างทัมเบิลไปล่วงหน้าไป 200 แล้วเนี่ย จ้างไปอีกทีเชลทีเชลทีเชลจ้างเพิ่มทีเชล1ครั้งจะ 18 ทำไมจำนวนครั้งมันไม่เท่ากันก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจูเลียน1ครั้งได้ 36 ใช่ไหม แต่ทีเชล1ครั้งได้ 18 ชิงชิงอ่ะ ชิงชิงหมดแล้ว ชิงชิง1เหรียญได้ 54 ครั้ง ประมาณนี้ เห็นไหม ถ้าเหรียญมันหมดมันก็ไม่เก็บ แต่ถ้าเราจ้างเพิ่มมันก็ไปเดินเก็บเอง ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ